เดี๋ยวมาลองดูกลไกของหน้าไม้กลแบบใกล้ๆกันดูนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ลูกเข้าไปก่อน นี่ครับ แล้วก็ใส่เข้าไปในตัวกล่องมันได้เลยนะครับ อันนี้ใส่ได้10ลูกนะครับ นี่ครับ พอใส่ปุ๊บเราจะเห็นว่าลูกมันจะอยู่ ตรงนี้นะครับ นี่สายจะดันอยู่ โอเคครับ อย่างแรกคือเราดันคันไปข้างหน้าก่อน คันโยกไปนะครับ เห็นไหมครับ ตัวลูกมันจะลงมาตรงนี้แล้วนะครับ นี่ ครับ แล้วคราวนี้สายนะครับ มันจะมาลงร่องของ ตัวด้านล่างของตัวแมกกาซีนนะครับ ซึ่งร่องตัวนี้แหละมันจะเป็นตัวที่พาสายนะครับกลับมาข้างหลังพอสายกลับมาข้างหลังนะครับ มันจะมาโดนตัวพินไม้ตัวนี้นะครับ พินไม้ตัวนี้ก็จะ ดันสายออกนะครับทำให้สายมันพุ่งไปข้างหน้านะครับโอเค เดี๋ยวลองดูกันแบบใกล้ๆนะครับนี่ครับ ลงแล้วลูกพร้อมแล้วนะครับ จับนะครับ เห็นไหมครับ ค่อยๆดันเห็นไหมครับ นี่ครับ เนี่ยสายจะลงมานะครับนี่คอยดูนะครับ มันจะดันพินแล้วก็ยิงออกไปนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ นี่คือหนึ่งรอบนะครับ ต่อไปก็ดันเสร็จปึ๊บนะครับ มันจะกระ reset กลับมาเป็นวงรอบใหม่นะครับ ลูกจะหล่นลงมานะครับ ลูกมันก็จะ เป็นแรงโน้มถ่วงนะครับ คือลูกยิงไปลูกอะไรก็ดันลงมาเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ ต่อไปก็ยิงต่อนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ พอมันดันเสร็จปุ๊บโดนตัวนี้มันก็ดันออกนะครับดูอีกสักลูกครับ ดันไปข้างหน้าปุ๊บ ลูกลงปุ๊บสายเข้าไปในร่องตรงนี้นะครับ นี่พอดึงกลับมานะครับ ดึงกลับมาปุ๊บ เห็นไหมครับ สายก็จะโดนตัวพินตัวเนี้ยนะครับ ดันออกนะครับ นี่ครับก็เป็นกลไกง่ายๆของตัวหน้าไม้กลครับ